สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังมาติดตามรับฟังรายการจิตอาสาพัฒนาจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง ทางระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาทุกๆวันพฤหัสบดี และวันนี้จิตอาสาพัฒนานะคะ เราก็จะมานำเสนอเรื่องราวของวันปิยมหาราช ซึ่งก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญและวันหยุดราชการวันหนึ่งของไทย โดยวันนี้เป็นวันที่คนไทยรู้จักกันดีคือวันเลิกทาสตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด และห้ามการซื้อขายทาสอีกต่อไปในประเทศไทย สำหรับประวัติของวันปิยมหาราชนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โดยพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศไทยหลายด้าน และสิ่งที่โดดเด่นคือ การประกาศเลิกทาส เป็นการหยุดวงจร การเป็นทาส เพราะเมื่อสมัยก่อน หากพ่อแม่เป็นทาส ลูกที่เกิดมาก็ต้องเป็นทาสต่อไปเรื่อยๆ ทางราชการจึงได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นหนึ่งในวันระลึกถึงความสำคัญของเหตุการณ์ในชาติ โดยเรียกว่าวันปิยมหาราช พร้อมทั้งกำหนดให้วันนี้เป็นวันหยุดราชการ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับวันปิยมหาราช ยังคงมีสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้เราไปพักฟังเพลงเทิดพระเกียรติจากทางรายการกันก่อนค่ะ